คุณครูไม่ว่าค่ะ โดยที่หนูเล่นแบบพวกละครเวทีให้โรงเรียนด้วย โรงเรียนครูก็โอเคค่ะ
เออเออแล้วคุณแม่ล่ะคะเขาเป็นห่วงไหมบอกว่าเออเด็กๆอาจจะแบบไม่ได้ไปโรงเรียนอะไรอย่างงี้
คุณแม่เหรอคะ <laughs> คุณแม่ก็บางครั้งก็แบบกังวลว่าเออถ้าไม่ไปเรียนแล้วมันจะสอบได้ไหมเราต้องย้ายโรงเรียนหรือเปล่าก็กังวลกับหนูนิดนึงค่ะ ก็เลยให้เรียนพิเศษค่ะใช่
ให้เรียนพิเศษเพิ่ม แล้วหนูพิสูจน์ไงบ้างคะตอนนี้ได้คะแนนดีไหมที่ผ่านมา
ก็เกรด4อยู่
อุ้ยเก่งนะ
<laughs>
เออแสดงว่าหนูก็เต็มที่ทั้งสองอย่างทั้งการแสดงทั้งโรงเรียนเลย
ใช่ค่ะ ใช่
เออเออจริง
แต่จะเคร่งเครียดด้วยการเรียนมากกว่า <laughs> เอาเป็นเรียนพิเศษแทนค่ะ แล้วก็งานที่โรงเรียนให้เพื่อนส่งมาให้ค่ะ
จริงๆมัน
เพื่อนคือ lifesaver มาก <laughs> ตอนเช้าก็ถ้ามีเวลาก็ไปเรียนก่อนค่ะก็ไปเรียนให้มันแบบ
อย่าง อืม
ให้มันเสร็จๆไปก่อน
อ่า
ไปจดการบ้านให้มันเสร็จ
อ่า
ใช่ แล้วถ้ามีงานก็ไปงานไปงานปุ๊บกลับมา
อ่า
อันนี้ก็เพิ่งเปิดเทอมแกรมมี่เหมือนกันค่ะ ก็กลับมาสัก5 โมงก็มาเรียนเต้นเรียนร้องที่แกรมมี่ค่ะก็บางครั้งก็
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนคิดถึงบ้างไหมคะ
<laughs> เพื่อนบางครั้งส่งมาเจอกันชาติหน้านะ <laughs> แต่หนู
<laughs> ไม่ได้
ก็ส่งมาอย่างเงี้ยแล้วตอนหนูอ่านแล้วหนูแบบ
เออ บอกว่าให้ไปเจอหนูในทีวี
ไปเจอฉันในทีวีเลยเออ
เออแล้วเพื่อนๆเขาแซวไหมเวลาแบบเอ้ยเราไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบอุ้ยดารามาดารามามีไหม
มีค่ะมี
ทำไงฮะทำไง
แต่เพื่อนคนละห้องเลยนะเพื่อนคนละห้องเดินมาบอกอุ้ยคนดัง
เออ 500 ล้านเลยนะ
ใช่แล้วตอนนี้ก็คือแกล้งเขาเลยอุ้ยคนดังมาแล้ว
เออ เออ
นี่แกล้งอย่างนี้เลย อยากเป็นไอดอลค่ะ อยากเป็นนักร้อง ใช่
แล้วตอนนี้คือหนูก็ฝึกซ้อมอยู่ที่แกรมมี่ด้วย
ใช่
เออร้องเพลงได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
<laughs> ก็กำลังพัฒนาอยู่ค่ะใช่
เออเออแต่ว่าฝึกตอนนี้ได้จะได้เร็วกว่าพี่ๆแน่นอนถูกไหมเออการเต้นการอะไรตอนนี้ได้ไหมคะ
<laughs> ก็ได้อยู่ค่ะ ก็กำลังพัฒนาตัวเองกับการล็อกท่าอยู่ค่ะ ใช่ ร้องก็พยายามแบบออกกำลังกายไปด้วยร้องไปด้วยเพื่อแบบให้เสียงไม่สั่น ใช่ แต่ถ้าร้องกับเต้นหรือว่าการแสดงไม่ได้หรือว่าจบก็จะเป็นนักวาดภาพค่ะ ใช
หรอคือหนูชอบวาดรูปอยู่แล้วเป็นศิลปินอยู่แล้ว
่ ใช่ อยากตามปู่ค่ะ ปู่เป็นศิลปิน